สวัสดีค่ะวันนี้พามาชมนะคะ ที่ดินติดภูเขาเลยนะคะ สามสิบสี่ไร่นะคะ จะมีบ่อด้วยนะคะ มีบ่อหนึ่งลูกนะคะ นี่นะคะ ติดภูเขาเลยนะคะ ไร่ละสี่แสนห้านะคะ โฉนดนะคะ นี่นะคะ ติดภูเขาเลยนะคะ ด้านหน้าเรานะคะ ด้านล่างเราจะเป็นคลองนะคะ เดี๋ยวจะพาดูนะคะ ด้านหน้าเป็นคลอง นี่นะคะ ด้านหน้าติดคลองเลย นะคะ ด้านหน้าติดคลอง สนใจสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมในที่คุณเอกนะคะ ศูนย์ หก ห้า เก้า เจ็ด หนึ่ง ห้า เจ็ด หก สี่ นะคะ นี่นะคะ สวยๆเลยนะคะ ด้านหลังติดภูเขา ด้านหน้าติดคลองนะคะ